เปิดความคิดเห็นของชาวต่างชาติต่อสาวมิลลิค่ะ ฝรั่งต่อคิวล้นตลาดเอเชียเลย แม่ต้องบอกว่าเปิดประโยคเด็ดมิลลิสาดท่อนแรปบนเวทีโลกนะคะ ในเทศกาลดนตรีค่ะ ลั่นเสาไฟกินรีต้นละแสน รถไฟไทยสมัยรห้าใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแม้งานนี้ก็มีท่อนแรปอีกมากมายนะคะ ที่สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากค่ะสำหรับแรปเปอร์สาวในวัย สิบเก้า ปีอย่างมิลลิหรือดนุภาคณาธีรกุลจากค่ายดังค่ะ ที่ได้ขึ้นโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลกสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว ต่อมาสิ่งหนึ่งที่ประทับใจผู้ชมไม่น้อยนอกจากการชมโชว์ในการกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็คงจะเป็นท่อนแรปที่เธอปล่อยความปังบนเวทีระดับโลกให้ได้เห็นค่ะ มิลลิได้เล่าเรื่องความเป็นคนไทยให้ได้ฟังกันแบบสุดจี๊ดไม่ว่าจะเป็นไม่ได้ขี่ช้างรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีค่ะเสาไฟกินรีต้นละแสนละสิ รถไฟไทยสมัยรห้าใช้มาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ประเทศคือดีนะ ผู้คนดีนะ อาหารก็ดีนะ แต่รัฐบาลคือบูด สุดปัง มิลลิคือศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ได้ร่วมโชว์ในเทศกาลนี้ ฟาดท่อนแรปพร้อมกับการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ไปเลยค่ะ ความพยายามไม่เคยหันหลังให้ใครจริงๆนะคะ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกแล้วสำหรับแรปเปอร์สาวชาวไทย ในวัย สิบเก้า ปีเท่านั้นค่ะในงานนี้เธอเองก็ได้มีโอกาสแสดงฝีไม้ลายมือตัวเองเต็มที่ โดยล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เวลาประมาณ เก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะคะ ศิลปินจากค่าย แปดสิบแปด Rising เองก็ได้ขึ้นบนเวทีสำหรับมิลลิก็พาความปังบุกระดับโลกเลยแล้วค่ะ ซึ่งเธอเองเป็นคนที่สองนะคะ ได้ร้องคนที่สอง ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ถูกส่งไปหาเธออย่างถล่มทลาย กับการแสดงรวมเพียง หก นาที ทั้งแรปภาษาไทย ภาษาอังกฤษ งานนี้เธอฮอตไม่แพ้ชาติอื่นค่ะ เอาคนดูทั้งงานอยู่ได้สะกดในทุกสายตา แล้วทุกสายตาล้วนจับจ้องมาที่เธอ เริ่มต้นด้วยการวายย่อนำเพลงฮิตอย่างสุดปังของเธอเองเนี่ยไปขึ้นโชว์ ปิดท้ายด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโลก ก่อนจะจบการแสดงเรียกเสียงกรี๊ดให้กับแฟนๆได้ทั่วทั้งประเทศค่ะ งานนี้แหละค่ะถูกกันติด แฮชแท็ก มิลลิ Live at Coachella ซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยแล้วค่ะ ปังในทุกบอร์ด โดยขึ้นบอร์ดของ Twitter ไปแล้วค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นอกจากสาวมิลลิแล้วยังมีศิลปินเอเชียที่โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังสมาชิกจากวงบอยแบนด์ ก็อตเซเว่น อีก และยังมีคนอื่นๆอีกมากมาย ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนให้ความสนใจอย่างมากเลยล่ะค่ะ